อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้เราจะทำอาหารสไตล์อิตาเลียนเช่นเคยนะคะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของชาวอิตาเลียนนะคะ คือเขาจะทานพวกพาสต้าก่อนที่จะทานอาหารจานหลักนะคะ อาหารจานหลักของเขาก็เป็นพวกเนื้อค่ะ ฉะนั้นเราจะทำ Penne puttanesca นะคะ ส่วนประกอบก็มีซอส tomato แน่นอนเป็นของตายอยู่แล้วนะคะ อาหารชาวอิตาเลียนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็มี penne แล้วก็มี องชัวนะคะ 3-4 ตัวก็ได้นะคะ เพราะ olive ก็เค็มอยู่แล้วนะคะ มี olive สีดำและ olive สีเขียวนะคะ จะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่มาดามเอื้องอยากกินทั้งสองอย่างครับ นะคะ ไม่ทราบว่าเมืองไทยจะมีหรือเปล่านะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร เราก็จะใส่ไปด้วยค่ะ แล้วก็เนยสำหรับผัดนะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง ถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่มากก็ได้ และกระเทียม2กีบนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะต้ม พาสต้าของเราก่อนนะคะ ระหว่างที่รอต้ม พาสต้าของเรานะ เตรียมเครื่องไว้เลยนะคะ เราก็ซอย ส่วนประกอบทั้งหลาย แค่หยาบๆนะคะ บี้ให้แบนๆนิดหนึ่งนะคะ อาหารจานนี้ค่อนข้างจะ รวดเร็วนะคะ ไม่ต้องใช้เวลาปรุงนานนะคะ ซอยหยาบๆก็พอค่ะ อาหารจานนี้ไม่ยุ่งยากไม่ใช้เวลาปรุงนานนะคะ ระหว่างที่รอพาสต้าของเรานะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่เนยลงไปนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรง แล้วเราก็จะใส่องชัวลงไปนะคะ เราจะผัดองชัวกับเนย ให้เข้ากันแล้วเราค่อยใส่ผักอื่นๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่องชัวหรือปลาเค็มฝรั่งลงไปเยอะนะคะ เพราะส่วนประกอบอย่างเช่นแคบแล้วก็ olive เค็มอยู่แล้วค่ะ มีรสชาติเค็มอยู่แล้ว แบ็กซิน เมื่อผัดทุกอย่างแล้วมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่ olive ลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ชิมรสได้ตามใจชอบนะคะ ชอบเผ็ดชอบเค็ม ตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ซอสของเรานี้เดือด รอให้ซอสเดือดแล้วเราจะใส่พาสต้าของเราลงไปนะคะ ก่อนที่จะใส่พาสต้าของเราลงไปนะคะ เราก็จะเอากระเทียมออกค่ะ มาตักใส่จานเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ รวดเร็ว ไม่เสียเวลามากสำหรับคนไม่มีเวลานะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะ อาหารจานด่วนของเราวันนี้ไม่ต้องใช้เวลาปรุงนานนะคะ